เอาละสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเพราะว่าผมช่อง WTFOLK แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง แว้นนะจ๊ะเฮ้ยไม่ใช่ เงียบกริบไอ้เหี้ยเป็นช่วง อะไรนะอ๋อ review โทษอันนี้ลืมจริงอันนี้ลืมจริงนะผมไม่ได้ review นานโอเควันนี้ครับเรามาอยู่กับเจ้า mt15 ของสำนักแต่ง piranha shop นะครับผม ซึ่งใครๆหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าของแบรนด์นี้นะฮะวันนี้ผมก็เลย มา review เจ้าคันนี้เลยนะเป็น mt15 ของอย่างที่บอกว่าเป็นของสำนักแต่งแท้ๆทั้งคันเลยนะไม่มีแบรนด์อื่นผสมเลยนะผมเดี๋ยวเรามาคุยกับตัวแทนดีกว่าว่าวันนี้เราจะ review เจ้าคันนี้ของแต่งคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญมาเลยดีกว่าฮะ แขกรับเชิญครับผม
สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม แนะนำตัวหน่อยฮะ
โอเคนะครับผมเวฟนะครับมาจากในนามแบรนด์สำนักแต่ง piranha shop นะครับผม
โอเคนะก็ขอถามก่อนว่าเป็นของแต่งของแบรนด์เลยใช่ไหมฮะเป็นแบรนด์เดียวเลยโดยตรงเลย
โดยตรง ทั้งหมด
ไม่มีแบรนด์อื่นผสม
ไม่มีแบรนด์อื่นผสมแน่นอน
บอกเลยว่าทั้งคันจริงๆ
ใช่
เต็มมากนะ
แน่นมาก
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยร้าน piranha เนี่ยมีของแต่งของรุ่นอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าแบรนด์ piranha เนี่ยครับเราออกแบบตั้งแต่รุ่น2รุ่น 110 cc จนถึง 650 cc เลยนะของเราจะเน้นเป็นงาน CNC
งาน CNC นะฮะ
นะครับผม ใช
ส่วนให่ญ่เป็นงาน CNC แล้วก็มีพวกกันสะบัดด้วย
ใช่แล้วครับผม
กันสะบัดขาจับกันสะบัดโอเคไม่พูดมาก เดี๋ยวของแต่งเนี่ยมีอะไรบ้างดีกว่า
โอเคนะครับ
ก็ ตั้งแต่อ่านด้านหน้าก็แล้วกัน
ใกล้ๆเลยนะ
ใกล้ๆ
ครับบังโคลนเนี่ยเป็นบังโคลนเดิมนะครับผมเราจะเริ่มต้นมาจะเป็นในส่วนของตัวกันล้ม
โอเค กันล้ม
นะครับกันล้มเนี่ยเราจะมีทั้งแกนล้อหน้าแกนล้อหลังนะครับผมแล้วก็จะมีน็อตแต่งนิดหน่อยที่เอาไว้
ครับ
พวก protection ด้วยเพิ่มเติมนะครับ
อัน นี้นี่ใช่ไหมช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ทีนี้
อ๋ อ
เป็น protection เป็นเซตนะก็คือจะมีเป็นล้อหน้าแล้วตรงนี้จะเป็น part เสริมของมันที่เรามาแต่งเพิ่มได้ใช่
อ๋อ โอเคถ้าอย่างเรื่องราคาอย่างเงี้ยเราบอกได้เลยไหมว่าราคาเท่าไหร่อะไรไง
เอาเป็นประมาณละกัน
ประมาณเนอะ
นะครับเพราะว่าของเราต้องแจ้งก่อนว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
เป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ใช่มีตัวแทนจำหน่ายร้านอะไรทุกของท่านเนี่ยครับที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยสามารถปรึกษากับเจ้าของร้านได้เลยนะ
ว่าเอ้ยพี่มีแบรนด์ piranha ไหม
ใช่มีแบบ piranha ไหม
มีตัวนี้ตรงนี้ไหมอ๋อ
แบบนี้ไหมนะครับผมซึ่งทางเจ้าของร้านเขาจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่า
อ๋อ
นะครับผมซึ่งราคาประมาณเนี่ยได้
อ๋อแต่ว่าจะให้เป๊ะๆเลยก็
เป๊ะๆเลยอาจจะยังไม่แน่ในแต่ละไตรมาสไม่เท่ากันด้วยใช่
โอเคนะ อ่ะงั้นมาต่อกันเลยตรงไหนต่อ
โอเคต่อกันเลยนะครับก็จะมีเป็น ตะแกรงนะครับผม
เขาเรียกอะไรนะ <laughs> เขาเรียกอะไรไอ้เจมส์เขาเรียกอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไร เรียกอะไรนะ
ลืมอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
การหม้อน้ำ
มึงนี่แม่งเก่งชิบหายเลยว่ะ
สุดยอด
<laughs> กูลืมหมดแล้ว
โอเค
เป็นการ์ดหม้อน้ำ
เป็นการหม้อน้ำของงาน Piranha ตรงรุ่น
โอเคครับผม
นะครับผมใช
ก็เป็นของ
่
mt15
เป็นของ mt15
M slash มีไหม
M slash ใส่ได้เหมือนกัน
R15 มีไหม
R15 ก็มีหมดบอกเลยว่าขอแค่ว่าบอกมาจัดให้เหมือนกัน
มีหมดบอกเลย บอกมามีหมดนะครับโอเคแล้วก็ในส่วนของอะไรต่อผมเห็นไอ้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง
ใช่ ถัดเข้ามา
M ไอ้ตัวเนี้ย
นี่ไหม ram air
ram air
ram air เนี่ยก็เป็นตรงรุ่นนะครับเป็นงาน Piranha เหมือนกัน
โอเคโอ้โห
นะครับผม
Piranha นี่ จัดว่า
บอกเลยว่า MT เนี่ย แทบจะไม่มีอะไรให้แต่งเลยนะครับของเราแต่งได้หมดนะครับผมเรามีสำหรับ
บอกเลยว่า
ทุกสายเลย
แจ่มมากบอกเลยนะ
ใช่แน่นแน่น
โอเค นั่งเมื่อยแล้วเดี๋ยวยืนบ้างดีกว่านะ
เริ่มเมื่อยแล้ว เดี๋ยวลองยืนบ้างนะ
<laughs> ยืนบ้างดีกว่าว่านั่งตอนนี้รู้สึกแม่งเป็นทางการเกินไปว่ะเรามาดูพวกข้างบนดีกว่าเมื่อกี้นั่งมันไม่เห็นไง
ใช่
ข้างบนเป็นนี่อย่างที่บอกว่าเป็
เป็นโช้คกันสะบัด Hyper
นกันสะบัด
นะก็จะเป็นโช้คกันสะบัดของ Piranha เลยนะครับผม
เป็นของแบรนด์ Piranha เลย
เป็นของแบรนด์ Piranha เลย
สามารถปรับได้กี่ระดับอันนี้
16 ระดับ
16ระดับ
ใช่
ถือว่าใช้งานได้
ใช้งานได้นะครับในสำหรับกลุ่ม CC ไม่เกิน650คือการใช้งานถือว่า ครบอยู่แล้ว
ในส่วนของขาจับกันสะบัดเนอะ
ใช่ขาจับกันสะบัดก็ตรงรุ่นนะครับของเรามีหลายรุ่นมากเลยไม่ว่าจะเป็น R15 M slash MT นะครับผม CB มีหมด
เรียกได้ว่ามีหมดทุกอย่างทุกรุ่นดีกว่าเนอะ
มีหมด มีหมด เราเรียกว่าขาจับกันสะบัดนี่แทบจะเราจะเป็นแบบว่ายืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเลย
ใช่ยืนหนึ่งในสายตั้งแต่แค่150 cc ถึง650นะโอเค
อีกอย่างหนึ่งราคาถูก
ใช่
มากขาจับกันสะบัด650นะ
ใช่
650R เนี่ยประมาณ 2,000 เองนะประมาณเอานะ
ใช่
2,000 ไม่เกิน 3,000 แน่นอนเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าน็อต
เป็นน็อตอุด
ตัวแผงคอ
ใช่แพ้อุดน็อตอุดแผงคอแล้วก็นี่เป็นน็อตอุดโช้คหน้า ทั้งคู่
บอกเลยว่าเท่นะตอนแรกมันจะไม่ใช่แบบนี้ไง
ใช่ ใช่
นะ
พอเป็นงาน CNC แล้วมันเพิ่มแบบสีสันเข้าไปด้วยไง
ใช่ใช่โอเคในส่วนของด้านบนก็จะมีนี่อย่างอันนี้ปลอกแผ่น
อันนี้ปลอกแฮนด์นะครับซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ของแบรนด์เราหรอกแต่ว่าเราก็มีขายที่ร้านนะครับใครอยากได้แนวซามูไร
ครับ
จัดมาเลยนะครับราคาถูกมาก
นี่นะเหมือนทำไมเขาเรียกแนวซามูไร มันเหมือนดาบซามูไรใช่ไหม
เพราะว่า มันเหมือนปลอกดาบซามูไร
มันเหมือนปลอกดาบซามูไรนะฮะอันเนี้ย
ใช่ ใช่ ให้มันเข้าธีมกับ mt15 ด้วย
โอเคแล้วนี่ก็เป็นฝาปิดกระปุก
นะครับ เป็นฝาปิดใช่เป็นฝาปิดดิสเบรกหน้านะครับแล้วก็จะมีเป็น
น้ำมันเบรก นะ
ตัวตาแฮนด์งาน CNC
ครับผม
นะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มเติมจะเป็นชิวหน้างาน
ชิวหน้า
Piranha เหมือนกัน
นี่ครับ
นะครับผมใช่
ให้ดูเอาชิวหน้าเป็นงานของ Piranha
ใช่มีเป็น2เวอร์ชันนะก็คือส่วน
แล้ว
texture ด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นสี ก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกัน
อ๋อ texture มีด้านล่างด้วย
ใช่
อ๋อมันจะเป็นสองส่วนเนอะ
ใช่ครับก็คือส่วนดำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีมีให้เลือกนะครับมีทั้งแบบแดงเงิน
อ๋อ
แดงเงินทอง
อ๋อ เท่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 นะครับผม
เป็น texture เป็นเวอร์ชันพิเศษ
แล้วก็เห็นแวบๆจะเป็นสายถัก
สายถักด้วย
เป็นนี่นะสายถัก
สายถักของ Piranha เลยแล้วก็จะมี
นี่ครับ อ๋อนี่คือตัวไล่ลม
ใช่ตัวไล่ลมเป็นสินค้าใหม่นะครับ
อ๋อ
ใช่เราก็จะมี เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับผม
ครับ
ส่วนตรงนี้อันนี้เป็นเราสั่งทำพิเศษ
โอเค
โอเค
แล้วก็มีนี่ เขาเรียกว่าสติกเกอร์
เป็นสติกเกอร์สั่งทำพิเศษนะครับ
สติกเกอร์ติดขอบล้อ
ใช่ไม่มีขายนะถ้าอยากได้ต้
ไม่มีขาย ต้องสั่ง
องสั่ง ใช่
จะไม่มีขายแบบสำเร็จรูปให้ไปติดเองไม่มี
ใช่ครับก็คือถ้าอยากได้จริงๆต้องสั่งมานะครับผมโอเค
โอเค อ๋อโอเคงั้นอย่างด้านหน้านี่คือจบแล้ว
ด้านหน้ายังไม่จบ
มีอีกเหรอ
มีอีก
อ๋อมีฝั่งนี้ลืมไปโทษ
มีฝั่งนี้มือเบรกมือคลัตช์นะครับเป็นงานเลเซอร์เป็นแบรนด์ของเราเช่นกันนะครับเป็นงาน CNC นะครับผม
สามารถอันนี้ปรับได้ใช่ไหม
ปรับได้
ปรับเขาเรียกว่าอะไรนะให้ไม่ใช่แข็งอ่อนนะปรับให้มันระยะชิดใกล้
ใช่แล้ว
อย่างเราไม่ชอบให้มันไกลๆแล้วก็ปรับได้ตรงนี้นะครับผม
ปรับให้มันใกล้ขึ้น ใช่แล้ว โอเคนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วส่วนด้านหน้า
ครับ
จะเป็น
ตุ้มปลายแฮนด์
ใช่แล้วเราเป็นงาน CNC แล้วก็จะมีหลายสีรถ CNC ทั้งคันนะครับผมเอาให้
บอกแล้วว่า Piranha ขึ้นชื่อเรื่อง CNC
ใช่
นะแล้วก็
งาน กริบ
อย่างที่เห็นเป็นน็อตเขาเรียกว่าอะไรนะ
น็อตไทเท
น็อตไทเททั้งคันนะฮะ
น็อตไทเททั้งคัน
ทั้งคันเลย
ไล่ทั้งคัน
โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงกลางในส่วนของตรงกลางนะฮะก็คือนี่
นะครับผมโอเค ใช่กันล้ม fairing กันล้มแข้งเครื่อง
<laughs> บอกเลยว่ากันล้มเนี่ย มีด้วยกันถึง2อันนะฮะเป็นกันล้ม
ใช่
fairing
ใช่
ใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
แล้วก็กันล้มแข็งเครื่อง
แข้งเครื่อง
นะครับผม
ใช่ คือแบบว่าล้มแปะไปนี่ไอตัวเนี้ยรับแทนหมด นะครับกันในเรื่องของสายล้มแปะหรือจะไปจอดที่ไหนแล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับผมก็ติดไว้เลยกันไว้ก่อนมันไว้ก่อนเลย safety
ก็ดีกว่าให้มันล้มแปะแล้วเรามาหาพวก
ดีที่สุด ดีกว่า
fairing เปลี่ยนเอาอย่างนี้
ใช่มันเสียเยอะนะครับ
นะครับนี่นะครับแล้วก็นี่อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตกแต่งเสริมเพิ่มเติมนะครับผมนั่งเป็นน็อตอุดเป็นงาน
อ๋อ
CNC สำหรับแบบ
จริงๆก็เป็นกันแข็งอะนะ
ใช่กันเหมือนกันกันได้เหมือนกันนะครับ
กันได้นะ แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นตกแต่งเป็นน็อตอุดนะครับแล้วก็อันนี้ กันเหมือนกันนี่กันตัวเครื่องโดยตรงเลย
โอ้โห
นะครับผมรับแทน
ฝั่งนู้นก็มีใช่ไหม
ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน
ฝั่งนู้นก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
สองฝั่งนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเกียร์โยง
สองฝั่งนะครับพอๆกัน เป็นเกียร์โยงงาน Piranha นะครับผมเราแปลงให้ท่านั่งมันมีความสปอร์ตมากขึ้นหน่อยนะครับผมใช่
ก็สามารถนี่ปรับระดับได้นะฮะถ้าจะดูว่าจะมีเขาเรียกว่ารู
ปรับระดับได้ ใช่
เอาไว้สามารถปรับให้มันเตี้ยลงหรือว่าให้มันสูงขึ้น
ใช
ตาม่ที่เราต้องการได้นะฮะ
ใช่
นะครับผม
ส่วนใหญ่ที่เปลี่ยนเกียร์โยงเนี่ยอยากหมอบกัน
ใช่
นะ
อันนี้ก็เป็นสายถักเหมือนกัน
สายถักเหมือนกันของ Piranha ตรงเป๊ะนะครับผม
นะครับ ปิรันย่าหมดนะฮะ
ใช่อันนี้ดูเหมือนไม่ใช่ของเราเป็นของเรานะ
อันนี้ก็ของ Piranha เหรอครับ
ใช่ครับเป็น mt15 ชื่อรุ่นแต่ CNC เป็นงานเรา
อ๋อแล้วของเดิมๆมันเป็นอะไรอ่ะ
นะครับ ของเดิมๆมันจะไม่เป็นสี
อ๋อแต่มันก็
มันจะเป็นสีเทา
อันนี้จะเป็นท่อเดิม
ท่อเดิม
นะไม่ได้ตกแต่งอะไรนะแล้วก็มีนี่
ใช่ ใช่แล้ว เป็น
กระปุกน้ำมันเบรก
ใช่กระปุกน้ำมันเบรกฝาปิดนะครับ
เป็นฝาปิดด้วยนะ
ใช่แล้วก็
สำหรับคนที่ อยากจะเด่นๆหน่อยอยากจะเขาเรียกว่าตั้งโซ่ให้มันแบบว่าง่ายดายนะฮะหรือว่ายากขึ้นกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่
<laughs>
โอ้ง่ายสิ
นี่เขาเรียกว่าเป็นหางปลา พร้อมที่จะตั้งโซ่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พร้อม Spoon ยกรถ
ใช่แล้วก็มี spool ยกรถ
ใช่
และกันล้มอย่างที่บอกไปตอนแรกเนอะว่ามีทั้งหน้าและหลังนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน็อตเหมือนกัน
ใช่เป็นแกนล้อหลัง ใช่ ใช่เป็นน็อตแต่ง
น็อตแต่งนะฮะ
เป็นเสริมเพิ่มเติมมาแล้วแต่คนนะครับอาจจะเอาเป็น
โอเค
Spoon มาใส่อีกอันนึงก็ได้สำหรับแบบว่ายกอีกแนวหนึ่งจะเป็นแนวตั้งแต่ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้
ใช่ ก็แล้วแต่
ประมาณนั้น
คัดสรรเลือกเอากันแล้วกันนะแล้วก็ล้ออย่างล้อเนี่ยจริงๆบอกเป็นล้อสีโรงงาน
ใช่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  ใช่
นะเป็นล้อเดิมโรงงานแต่ว่าติดสติกเกอร์อย่างที่บอกนะ
ใช่
อันนี้รู้สึกจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ท้ายสั้น
ท้ายสั้นนะฮะ
เป็นท้ายสั้นงาน Piranha บวก LED เหมือนกันนะครับผมอันนี้พับไม่ได้นะแล้วเราจะเป็นงาน CNC เอ้ยไม่ใช่ CNC ดิ มี LED
อันนี้ไม่มีขายเหรอ
อันนี้มีสิ
อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่าไอ้นี่เหรอ
ไฟเลี้ยวไม่มี
อ๋อไฟเลี้ยวไม่มี
ไฟเลี้ยวจะเป็นของเดิมแต่ว่าท้ายสั้นเนี่ยจะเป็นของ
อ๋อ
Piranha เอง
นะกระเดื่องทดแรง หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวยกท้ายหรือว่าโหลดลงเนี่ยก็มีนะฮะ
ใช่ มีเพิ่มเติมมาเหมือนกัน
ใช่ก็ใครที่สนใจก็ทักมาถามได้นะครับผม
ทักมาสอบถามได้ครับใช่
โอเคแล้วก็มีตรงไหนอีกน่าจะหมดแล้ว
สติกเกอร์ตกแต่งนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เป็นของ
อ๋อ
Piranha เหมือนกัน
สติกเกอร์เป็นของ Piranha
ใช่แล้ว
เป็นลาย Piranha เนี่ยจริงๆก็บอกว่าคันนี้เป็นรถโชว์
ใช่ ใช่เป็นรถโชว์เป็นรถเหมือนเป็นต้นแบบกับการออกแบบดีไซน์ทั้งหมดจุดเริ่มต้น
ใช่ไหม ใช่ใช่นะสำหรับใครที่สนใจของแต่งนะครับใครที่ขี่
นะ
mt15 หรือ m-slaz เนี่ยจริงๆ m-slaz จะจอดไว้ตรงนู้นอ่ะตอนแรกจะมาเข้าเฟรมด้วยแต่ตอนนี้ขี้เกียจแล้ว นะจริงๆก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ
<laughs> ใช่
แต่ว่าไอ้พวกของแต่งพวกกระปุกอะไรเงี้ยพวกปลอกแฮนด์มันใส่ด้วยกันได้หมดนะพวกปั๊มอะไรเงี้ยใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะครับยกเว้นในพวกเป็นที่มันเป็น
ใช่ ใช่
fairing อะไรเงี้ยมันจะต่างจากm-slaz
ใช่
หน่อยนึงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเคน่าจะหมดแล้วแหละหมดยังเอาดีๆหมดยัง
โอ้โหจริงๆไม่อยากหมดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าเราจะมีรถรุ่นอื่นมา review อีกไหม
EP หน้ามีอีกอ่ะ
อาจจะมีไง
อาจจะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยว
อยู่ที่โฟกไง โอเค
EP หน้ารู้สึกว่าจะมีอีก2คัน
ใช่แต่อย่าเพิ่ง
อะไรก็
spoil แล้วกัน
ไม่ spoil แต่ว่ามีอีก2คัน นะโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่สนใจติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย
ติดต่อที่แฟนเพจ Piranha เลยนะครับหรือว่าจะเป็น Instagram หรือเว็บไซต์นะครับ www.piranha.shop
โอเค
นะครับผมโอเค
เดี๋ยวผม insert ในนี้ให้แล้วกัน
insert ให้
insert Facebook เพราะว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะติดตามใน
ได้ จะทำ
Facebook
ใช่ถาม
ง่ายกว่า
Facebook ง่ายกว่า
นะโอเค insert มาปึ้ง โอเคอันนั้นแหละฮะ นะ
นั่นแหละ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเวฟมากนะครับที่
ครับผมขอบมากยินดีมาก
เอา เจ้า mt15 ซึ่งบอกตามตรงนะว่าตอนนี้กระแสก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน
ใช่
ใช่ก็ ออกมาให้เห็นบ่อยๆอะนะ เพราะส่วนใหญ่ M slash คนเบื่อละ มาแต่ง MT กันบ้างดีกว่าและ
ใช่
MT ส่วนเนี่ยมันเป็นหลอดตอนเดียวนะฮะ
ใช่
มันจะคล้ายๆรุ่นพี่พวก007พวกอะไรนะ09อะไรเงี้ย
09
ใช่โอเค
ก็ โอเค
หมดยัง
หมดละไงก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้ฝากไป Subscribe ช่อง YouTube ของยู Piranha ด้วย
มีด้วยเหรอ
ตอนนี้มีแล้ว
โอเคเดี๋ยว
ของ
insert ไหม
insert ไหมอันนี้
ถ้าไม่ insert อะเอาไปหาเอาเองละ
ไปหาอะไรงั้นนั่น โอเค
<laughs> โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วใครที่สนใจของแต่ง Piranha นะรุ่นนี้หรือรุ่นอะไรก็ได้นะลองมาสอบถามกันดูก่อนนะผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าของดีต้องบอกต่อ
โอเคสุดยอดเลย
นะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆคลิปต่อไปทำอะไรอย่าลืมกด
นะครับ
like กด Subscribe และที่สำคัญกด
เดี๋ยวก่อน กดกระดิ่งให้ช่อง What the Folk ด้วยนะครับผม
กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับไป
คัดดีสัตว์